สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤษดาเสมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของเจ้า Huawei Nova 3i โทรศัพท์มือถือตัวแรกของโลกที่มีกล้อง AI ถึง 4 ตัว หรือที่ทาง Huawei ให้คำนิยามเอาไว้ว่า World First 4 AI Camera Smartphone ตัวโทรศัพท์ตัวนี้เองเนี่ยนะฮะจะมาพร้อมกับหน่วยประมวลผล Kirin 710 แล้วก็ระบบปฏิบัติการ Android 8.1 หน้าจอของเจ้าตัว Nova 3 เนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 2,340 คูณ 1,080 ขนาดหน้าจอ 6.3 นิ้ว แต่ปกติพี่ใหญ่จะรีวิวในเรื่องของตัวกล้อง เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกตัวกล้องของ Nova 3i กัน ด้วยความที่ว่าตัว Nova 3i เนี่ยมีกล้อง AI ถึง 4 ตัว โดยที่กล้องคู่หน้าของเขาเนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 24 ล้านกับอีกฝั่งหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ กล้องคู่ของเขาเนี่ยจะมีความละเอียด 2 ล้าน ส่วนกล้องด้านหลังเองเนี่ยก็จะมีความละเอียดที่ 16 ล้านตัวล่าง แล้วก็ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลที่ตัวด้านบนของเขา ซึ่งก็ต้องบอกว่าด้วย 4 กล้องของเขาเองเนี่ยมั่นใจได้ว่าทุกช็อตที่เราถ่ายสวยคมชัดแน่นอน เดี๋ยวมาดูความสามารถของเจ้า Huawei Nova 3i กันครับ มาดูแอปพลิเคชันของ Huawei Nova 3i กันก่อนนะฮะ ตัวแอปพลิเคชันกล้องของเขาเองเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง ก็ต้องบอกว่าการใช้งานกล้องของ Nova 3i เนี่ยจะแบ่งเป็น 2 รูปแบบก็คือการใช้งานในส่วนของกล้องคู่หน้ากับการใช้งานในส่วนของกล้องคู่หลัง แต่ว่าอันหนึ่งที่เจ๋งมากๆก็คือว่าเจ้า Nova 3i เนี่ยสามารถที่จะใช้โหมด AI ในการใช้งานร่วมกับกล้องคู่หน้าได้ ซึ่งถ้าเป็นตัวรุ่นก่อนๆเองเนี่ยนะครับหัวเว่ยมีโหมด AI มาให้ แต่ว่าเขาจะไม่สามารถจะใช้งานคู่กับกล้องหน้าได้ จะใช้ AI ได้เฉพาะกล้องหลัง แต่สำหรับตัว Nova 3i เนี่ยเราสามารถจะใช้งาน AI ได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่า AI ของหัวเว่ยค่อนข้างที่จะฉลาดอยู่แล้ว การถ่ายภาพเองเนี่ยตัว AI จะช่วยประมวลผลช่วยทำให้ภาพเนี่ยมันดูสวยงามดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ซึ่งพอมันทำงานได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยเราก็สะดวกยืดหยุ่นมากขึ้น แล้วก็ตัว AI เวลาที่เขาทำงานเขาจะดึง Database ข้อมูลภาพมากกว่า 100 ล้านภาพมาประมวลผล เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงฮะภาพของเราออกมาดีแน่นอน ในกล้องคู่หน้าเองเนี่ยการทำงานของระบบ AI เนี่ยเขาจะเลือกรูปแบบภาพมาประมวลผลให้มากถึง 8 รูปแบบ รวมถึงการปรับ สีผิวของใบหน้าหรือว่าสีผิวของคนด้วย ส่วนถ้าเป็นกล้องคู่หลังของเขาเองเนี่ยโหมด AI เก่งอยู่แล้ว ตัวนี้เองเนี่ยนะฮะ AI กล้องคู่หลังจะใช้รูปแบบการประมวลผลภาพหรือว่าซีนภาพถึง 22 รูปแบบก็ให้ภาพเรียกว่าเหมือนกับเวลาที่เราถ่ายภาพแล้วมีช่างภาพมืออาชีพมาสิงอยู่ในโทรศัพท์เราเลยครับ ในการใช้กล้องคู่หน้าของ Huawei Nova 3i เราสามารถที่จะเปิดโหมด SDR Pro ขึ้นมาได้ด้วย ซึ่งโหมดนี้เองเนี่ยจะทำให้กล้องสามารถที่จะเก็บรายละเอียดในพื้นที่ทั้งส่วนสว่างแล้วก็ส่วนมืดได้ดีขึ้น ซึ่งก็จะทำให้เวลาที่เราถ่ายภาพย้อนแสงเนี่ยหน้าเราจะไม่มืด นอกจากนั้นเองเนี่ยนะฮะในแอปพลิเคชันของตัวกล้อง Huawei Nova 3i เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกโหมดการถ่ายภาพแบบต่างๆ ได้ อย่างโหมดการถ่ายภาพแบบ Aperture ซึ่งก็จะใช้งานร่วมกับกล้องคู่หลัง เราสามารถจะปรับค่ารูรับแสงหรือปรับค่า F หรือคุมหน้าชัดหลังเบลอคุมระยะชัดลึกของภาพได้ โหมดต่อมาก็จะเป็น AR Lens ซึ่งทำงานคู่กับกล้องคู่หน้าจะใช้ฟังก์ชัน AR เข้ามาทำให้เราสามารถจะถ่ายภาพนิ่ง หรือว่าถ่ายวิดีโอของตัวเราเนี่ยนะฮะให้มันเป็น 3D Qmoji หรือว่าใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ เข้าไปที่หน้าเราได้เล่นกับพวกฟังก์ชันพวกนี้ได้ แล้วเราก็ Record เอาไว้เป็นภาพนิ่งหรือเป็นวิดีโอ รวมถึงว่าเรายังสามารถที่จะเอาตัวการ์ตูน 3D น่ารักน่ารักเนี่ยเข้ามาใส่ร่วมกับในภาพของเราได้ โหมดต่อมาก็จะเป็นโหมด Portrait ซึ่งเราสามารถที่จะเปิด Bokeh Mode ได้ การเปิด Bokeh Mode เนี่ยจะทำให้เราสามารถละลายฉากหลังได้มากขึ้น แล้วก็นอกจากที่จะมี Bokeh Mode แล้วในโหมด Portrait เองเนี่ยนะครับ ยังมีโหมด 3D Lighting ซึ่งจะเป็นการจัดสภาพแสงให้โดยอัตโนมัติ อันนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลย กล้องใน Nova 3i จะเป็นคนปรับสภาพแสงให้เหมือนกับเวลาที่เราถ่ายภาพด้วยไฟสตูดิโอเลย แล้วก็อีกหนึ่งโหมดก็คือโหมด Beauty ตรงนี้เราสามารถปรับได้ถึง 10 เลเวลนะฮะ อยากได้หน้าเนียนแค่ไหนเราสามารถปรับได้เลย กับอีกอันหนึ่งที่ชอบมาก ๆ เวลาที่เราอยู่ในโหมด Portrait กดปุ่มรูปเฟืองด้านบนนะฮะ เข้าไปในส่วนของเมนู แล้วเราก็เปิดเป็นฟังก์ชัน Perfect Selfie ตัวฟังก์ชัน Perfect Selfie เนี่ยจะให้เราตั้งค่าโปรไฟล์หน้าของเราเอาไว้ เวลาที่เราถ่ายภาพ ถ้าเราเปิด Perfect Selfie กล้องจะดึงโปรไฟล์ค่านี้เอามาปรับแก้หน้าของเราให้ครับ ในโหมด Photo ของกล้อง Huawei Nova 3i เนี่ยนะฮะ การทำงานของเขาจะทำงานร่วมกับระบบ AI ซึ่งก็จะทำให้กล้องเนี่ยรู้ว่าเวลาที่เราถ่ายภาพ เราถ่ายภาพอะไรอยู่ อย่างเมื่อกี้เนี่ยพี่ใหญ่ ยกถ่ายภาพต้นไม้ หน้าจอก็จะโชว์ขึ้นมาเลยว่าตอนนี้อยู่ในโหมดของการถ่ายภาพต้นไม้ต้องบอกว่า AI ตัวนี้ฉลาดมากๆ โหมดต่อมาเป็นโหมดการถ่ายวิดีโอ ซึ่งการถ่ายวิดีโอเองเนี่ยสามารถใช้งานร่วมกับ Beauty Mode ได้ เวลาที่ถ่ายวิดีโอกล้องจะปรับหน้าให้ผิวดูดีดูสวยขึ้นมาด้วย นอกจากนั้นเองจะมีโหมด More ซึ่งโหมด More ตัวนี้เองเนี่ยจะเป็นการเข้าไปในโหมดของการถ่ายภาพแบบต่างๆ มากขึ้น มีอย่างโหมด Pro ที่เราสามารถจะปรับตั้งค่า Speed Shutter ตั้งค่า White Balance ตั้งค่าต่างๆ เองได้ หรือจะเป็น Slow Mo เอาไว้เป็นการถ่ายภาพ Slow Motion และก็การถ่ายภาพตอนกลางคืน หรือการถ่ายภาพรูปแบบต่างๆ ซึ่งมีมาให้เยอะมาก เทคนิคอันหนึ่งที่จะช่วยให้เวลาที่เราใช้งานเจ้าตัว Huawei Nova 3i แล้วถ่ายภาพสวยขึ้น พี่ใหญ่แนะนำว่าเปิดตัว grid line ขึ้นมาจะอยู่ในเมนู เรากดเมนูรูปเฟืองนะฮะแล้วก็เข้าไปในเมนูที่เรียกว่า Assistive Grid ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะฮะเราสามารถเปิด grid หรือว่าเส้นไกด์สำหรับการจัดองค์ประกอบเข้ามาได้ ถ้าง่ายที่สุดเองเนี่ยเราก็ใช้เป็นจุดตัด9ช่องก็คือการเปิด grid ธรรมดา แต่ถ้าอยาก Advanced มากกว่านั้น ตัว Huawei Nova 3i เนี่ยมี grid ที่เรียกว่าเป็น Fibonacci Spiral ตัวนี้เองเนี่ยก็จะเป็นการจัด Composition หรือการจัดองค์ประกอบของภาพที่ Advanced มากขึ้น เราก็ได้ภาพที่ออกมาโปรมากขึ้นสำหรับมือถือในราคาที่เรียกว่าถูกมากๆคือ 9,990 บาท แต่ใส่ความสามารถฟังก์ชันเรื่องของกล้องและการถ่ายภาพมาให้เยอะขนาดนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเจ้าตัว Nova 3i ตัวนี้เอง แค่ซื้อมาเป็นกล้องยังถือว่าคุ้ม แต่ตัวนี้เราได้ความสามารถของ Smartphone เข้ามาด้วยสำหรับใครที่สนใจเจ้า Huawei Nova 3i สามารถที่จะหาซื้อได้ตาม Huawei Brand Shop หรือว่าร้านค้าออนไลน์ หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ